เราทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ Healing room vlog พิเศษวันสงกรานต์เราจะไปทำความสะอาดธาตุกันไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ภารกิจ
ยานพาหนะของเรานะครับ
โอ้โหเบาะเก่าไอ้ตายจะถ่าย ไปแล้ว ไป
เห็นแล้วหิวแฟนต้า
เดี๋ยวน้ำต้มเลย ไป เราก็จะไปวัดใกล้ๆบ้านเรา พาหนะเราก็คือแฟนต้ารถไม่ป้า
ผ่านตลาดไป
เดี๋ยวมาเอาพี่ร้านนี้ร้านดอกไม้เราสั่งไว้เดี๋ยวมาเอาตอนเย็น
เอ๊ะแล้วน้ำเราอ่ะ
น้ำยังไม่เอาเดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อน ซึ่งเราต้องลุ้นกันว่าเราจะเปียกกันไหมถึงวัดลงเพลครับโอ้โหไปนู่นก่อนเลยเอาครอบครัวชุดใหญ่เราก่อน อีกอย่างหนึ่งที่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยคึกคักเหมือนทุกปีเพราะใกล้เลือกตั้งด้วยแหละ
เลี้ยงอะไรกันไม่ได้มาก
วันที่11อะไรพวกนี้ก็เลือกตั้งกันอยู่
อ้าว
เอา เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วบอ
ข้างในก็เสร็จแล้ว เอา
สวัสดีครับ
ไปเราก็มาภารกิจกัน
สวัสดีไหม
ภารกิจทำความสะอาด
โอ้ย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 
จากกล้องกูก้าวไม่บิด มันอีกอย่างหนึ่งมันล้างง่ายเพราะฝนเพิ่งตกไปด้วยนะพี่เนาะ มี เฮ้ยมาใหม่เหรอ
ดูแลด้วยดูแลด้วย
สงสัยต้องได้ดูแลอีกแล้ว
สาธุ
สาธุอะไรมึงไม่ซื้อสักที
เนี่ยจะซื้อแล้วเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวพี่เคลียร์ไอ้กระถางดูด้วยนะพี่ว่าต้องเปลี่ยนไหมจะได้เอามาเปลี่ยนให้ อันนี้เอามาเอาจากตาอ้อยมาก่อนแสดงว่าตาอ้อยจัดใหม่ชุดหนึ่งเลยปกติมาแห้งๆเลย เรียบร้อยป้าเดี๋ยวเราไปเช็คอุปกรณ์เดี๋ยวเราไปเช็คอุปกรณ์ที่ว่าเราต้องเอามาเพิ่มอีกเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ข้างในเสร็จแล้ว
ไปใช้ชีวิตกันเลย ไอ้เวสป้ารถส้มเนี่ย
แฟนต้า
รถแฟนต้าฝนเพิ่งตกไปด้วย ห้าวไม่ห้าวเราขี่รถเข้าโบสถ์ได้ครับ ใช่คู่หนึ่ง
ในการแตก
จากกันคู่หนึ่ง
แล้วก็ที่วางเทียนอันหนึ่ง
มึงเห็นเพื่อนมึงไหม เห็นเพื่อนมึงไหม
ไอ้ปีเตอร์มึงเข้าไปอยู่อะไรตรงนั้นไอ้เวนแล้วไม่ขยายปีกอุ้ยสองตัวไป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 ก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันบิน
ไปไหน เรียกว่ากลัวไหมไม่น่ากลัวน่าขยะแขยงมากกว่า
มันสกปรก
น่าขยะแขยงมากกว่าก็จะมีอาการแบบเลือกได้ก็ไม่อยากอยู่ใกล้มัน เดี๋ยวเราจะมาซื้อของ style นักเลงเรา เอาดอกไม้10 คู่ก่อนแต่งกัน5ก่อนเหมือนเป็นการทุกๆสงกรานต์เป็นบุญบ้านเรามันจะประมาณว่า ทำบุญหาผู้เฒ่าผู้แก่ที่ล่วงลับไปแล้วเท่าไหร่ครับพี่
คนจีนก็เชงเม้งอะครับ
ง่ายๆกันโลไลท์ นั่นแหละไม่มีใครไปต่อ
โอกาสที่อากาศดีมากครับ
ปกตินะร้อนตายห่าแล้วในตอนนี้เด็กๆต้องแช่น้ำละ ถ้าอากาศดีเราก็จะถ่าย อะไรนะ บรรยากาศการเล่นน้ำของเด็กๆให้ดู เรากลับมาสู่
ติด
ติดเวสป้าต้องพาไปออกที่ไหน
เป็นเลาะแม่งออกเลย
ติดเวสป้าต้องพาไปออกที่ไหน
หืม กระทั่งกระบอก
โอ้โหอ้วกออกมาเป็นคันขายต่ออีกรวยเลย สอง
สู้กินอยู่นี่เลย แต่โอ้ยจะ40ปีเขากินแล้ว
กินเอาแซ่บบ่เนี่ย
แล้วมันไม่ใช่ครีมเทียมนะ
วันนี้มีอะไรกินครับ
วันนี้มีปลาหมึกกับกุ้งครับ
ไม่แหกกำลังอยากเลยเมื่อวานนี้เขาซื้อปลาหมึกมาให้กินกำลังจะได้กินอยู่แล้ว
อยากใช่ไหมให้ทำ
อ่ะจบแล้ว อด
อ่ะสมหน้า
จะไปไหนต่อ
สักนิชา
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สักนิจาสวัสดีจ้า
นี่พาทัวร์
บรรยากาศ บ้านลุงเป็นร้านขายของ
นี่คือเพนสรีนะครับอยู่กลางอำเภอเพนครับ
บ้านลุง
นี่นะครับ
มีทุกอย่างตั้งแต่เรือ เฮ้ยข้างนอกเริ่มแล้ว
แหล่งฟาร์มของเราครับเนี่ยครับ
ไปดูกันไหมเขาเริ่มกันแล้วนะเด็กๆเริ่มแล้วนะไหนล่ะเรียบร้อยยัง
เราแวะไปดู อ้าวหายไปไหนอ่ะ
อ้าวไปไหนอ่ะ
เขาพาลูกเขาเดินก่อน เนี่ยเอาจานใส่เราขึ้นมาเด้อครับ
อ๋อ
ดอกไม้ไปขอ
โอ้ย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 ยิงเลยยิงเลย
ดอกไม้ทูบ
ยังไม่เล่นลูก
ไอ้แล้วก็ที่ไปจุดทูบ
เดี๋ยวเขาก็ทยอยทยอยมาลูก
แล้วก็ อัน1 2 1 2 3 4
ได้ละบ่
ซีภู
โอ้ยอยู่บ้านนู้น
เฮียนซีภู
ร้านโทรศัพท์
อยู่กับแม่ ซีภูแจกันกระถางธูปเชิงเทียน แต่แจกันใส่ดอกไม้น่ะเอา2ชุดนะเพราะว่าของ ไม่ของไอ้ไม้ของยายแอมกับตะไลมันแตก จ้าต้องเปลี่ยน
ตัว หลังภาพถ่ายร่วมญาติ
ยั่ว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 
ไปพี่เก่งถือไป
เออไป เดี๋ยวตามไป ไปเยอะๆ ไปเยอะๆกัน
ของเด็กๆมาแล้วนะ
อ้าว
เออผู้ใหญ่ก็กินได้
ผู้ใหญ่กินได้
ไม่แต่ถ้าออกกล้องห้ามว่ากันเด้อ
นี่ปวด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 
ลองก่อน
ปวดปวด
โอ้ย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 โอ้โห
น้ำเกือบเข้าปาก
ไม่ได้
ใครวะไอ้ตุนเมื่อกี้ใครวะ
อย่าฉีดเข้าบ้าน บรรยากาศตอนเช้าเด็กๆก็จะวุ่นวายหน่อยเด็กๆก็จะวุ่นวายกันหน่อย ว่าพอแค่นี้ก่อน จ้าเอาแล้วที่ เราไปเคลียร์ให้ตัวนี้เสร็จก่อนนะไอ้จีทิ้งเลย
อ้าวนั่นแหละสู้
มันหลุดมือพอดี
ดิสู้เลย
มาแล้ว
Pajarita se de botín cuando visita a su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita.
มา กินผัวโอ้โห ไอ้บัว
Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves, todo, todo. Lunes, martes,
ถ่ายพอแล้วมั้ง
ratones, pez.
ลูกแฝดด้วยนี่
ลูกแฝด ของครบแล้วใช่ไหม
ดอกไม้สี่คู่
ไปต่อครับตัวแรง
หลังจากทำความสะอาดเสร็จโอ้โหโคตรสุภาพเลยกูพูดไปก็กินไปด้วย 80เนาะพี่เนาะ
เป็นติสาขา2นะครับ
แลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งร้านนี้จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นซะส่วนมาก
อันนี้จะเป็น
ราคา
ไว้หลบเล่นเกมครับ
ไม่ได้หลบแบบเล่นจริงจังนะ
สวัสดีจ้า
อย่าบอกแก้วรั่วเขาว่ากินแล้วกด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 มานี่
ยี่ใส่อีกนะเอา
ไปเลยไป ไปเลยนะ ยังไม่ไป
ยืนมองมันไปยืนมอง
ยังไม่ไป อ้าว ตาย
อ้าวตายเลย
ขอโทษ
มันแกล้งตายมันไม่ตายจริงหรอกเทอร์โฟมาสครับมันจะมาบุกโลกครับมันส่งหน่วยสอดแนมมาครับ
เฮ้ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไปทางนู้น
แม่แล้วเข้าใจหาทิศขว้างมาเนาะ
ไปนู้น
คนเรา
ไปขอโทษขอโทษขอโทษกูก็เอารถเข้ามาสักหรูดิ ปกติมันจอดข้างนอก เดี๋ยวต้องถอยก่อน
เฮ้ยแต่มันก็เข้าตีมกับจีวรอยู่อะ
เดี๋ยวเจ๊
ฮะ
กี่แต่งขันห้าเป็นไหม
ไม่เป็นทำไง
5 คู่ ธูป5 คู่เทียน5 คู่ เนี่ย จัดเรียบร้อยแล้วใช่ถูกแล้ว
เราทำขันห้าไว้ทำอะไร
ขอเข้ามา ขอเข้ามาเนี่ยโอเคดอกไม้5 คู่เทียน5 คู่จับสลับจอกจอกจอกกันลองทำดูจัดมาชุดใหม่เลยนะนี่เนี่ยเอาชุดเอานี่ก็ได้พี่ไอตัวนั้นเก็บทิ้งซะ เก็บคืนซะเนี่ยเอา เนี่ยพอดีชุดนี้ของตากับยายพอดี เหลืองขาว
พี่บูทำไงต้องมัดกันไหมทูบด้วยป่ะ
ไม่
มัดกันป่ะ
ไม่ต้องมัด
อย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละเอาให้มันติดดอก ไปปิดกล้องก่อนตามพระ ไปนิมนต์พระไม่ใช่ตาม
นิมนต์พระครับ
สาธุ ครับ เอาน้ำมาไหม
ถวายเจ้าถวายพระองค์ก็
ครับ อันนี้ต้องโยกก้อนมาจ้ะ
ตอนนั้นว่างไว้
ครับ ยังว่าปีละเทือสองเทือเป็นยังสั่นละ ลูกหลานก็ลืม บ่ได้เฮ็ดประจำลืม เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ดออก ดึงให้มันขาดนะปึ๊ด นะ มันคนละเด็ด แหม่ ไปยก
เพิ่นปากไทยเพิ่นก็เลยบ่ฮู้นำเฮา
เดี๋ยวจะ
เป็นยูทูบเบอร์ที่ไทยนั่น ภาคไปให้อัน FC นี่ไหม
<laughs>
ใบซักผ้าใบซักบางสกุล
นั่นแหละ
อยู่อำเภอเพ็ญ
ไป ครับไป
บอกว่าเด็ดเด็ด
บอกว่าเด็ด เดี๋ยวมันกำลังเดี๋ยวมันตัดลงเอง
ภาษาไทยวันละคำ
เดี๋ยวมันจะตัดให้ดูเองพระครู
เด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวมันจะตัดให้ดูเองครับ <laughs> ตาเบิ้งโลดแหมเด็ดเด็ดเยี่ยมมึงคิดได้ไงเนี่ย <laughs> เด็ดนี่เยี่ยมเลย <laughs> ฮะคิดยังไงเนี่ยน้องเป็นคนภาคกลางพอดีครู ได้ยัง
ครับผม
เอาลูก
โอบากาลิงคารัง
สาธุสาธุสาธุมาเด็ดอีกจากเทือด้วยเจ๊ <laughs> เอาไปวะ เอาเด็ดอีกเทือด้วย
โอ้เด็ดว่าได้กับไฟแล้วคุณอันนี้ผู้ เป็นบ่ บอกว่าดึงยังเออที่ เอาแต่ว่าเด็ดโอ้โหแต่รุ่นนี้มันภาษา ต่างประเทศเขา
ที่กันแหละครับ
แต่ไว้บอกคนเราครับ
เดี๋ยว นี่พระครู่รดน้ำ กวดร่วมกันเลย ครับ สาธุสาธุ ครับ
สวัสดีครับ
สาธุครับ
อ๋อที่ทาอยู่นี่จ้า ดีวัดดีปีใหม่จ้า
ฮะ อะไรอยากเล่นอีกแล้วสิ อยากเล่นอีกแล้วสิ ไปเนี่ย ภารกิจเราสัก อนิจจาอะไรพวกนี้ก็ ไป เราก็สักอนิจจาทำบุญกรวดน้ำหาผู้หลักผู้แก่ตามบุญตามเลยตามประเพณีบุญวันสงกรานต์ เราไปขี่รถเล่นกันอีกสองที่นะครับศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าย่าที่อยู่คู่ เมืองเพนมานานเพราะเอาง่ายๆว่าท่านเป็น ผู้ที่สร้างเมืองเพนนะว่าง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะเลย ไปไปไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาสามเออใช่แล้ว
มาทั้งคอก มาทั้งคอก
<laughs> อยู่หน้าร้านครับเล่นน้ำอยู่หน้าร้าน
อยู่เล่นอยู่หน้าบ้าน มาเป็นคอกคราวนี้
<laughs>
ให้ไปคนเดียวมันเอากลับมาเป็นคอก
ข้างผลิตภัณฑ์
ไป
นี่
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเพนเข้ามาปั๊บคือเข่าเปียกทันทีเลย ครับผมเราก็มาสรงน้ำเจ้าปู่กัน ไปส่งกันเลยขออนุญาตปู่ด้วยนะครับ ขออนุญาตปู่ไปลงช่องเลยเด้อจะได้โปรโมทบ้านเรา โปรโมทบ้านเราด้วย
ให้คนมาซับเยอะๆนะปู่นะ
ให้คนมา sub ปู่เยอะๆด้วยถ้า sub เยอะโอ้แสน sub ล้าน sub มาไหนปู่ก็จะได้ sub เหมือนกันปู่พวกผมจะทำดีๆหรอกเท่าที่ตัวเองไหว ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปนะปู่เนาะสาธุ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
สาธุไปหาเจ้าย่าก่อน แล้วเราก็มาสรงน้ำเจ้าย่ากัน
เจ้าย่าเมืองเพน
เจ้าย่าเมืองเพชรเลยล่ะ สาธุย่าเอ้ยทั้งย่าทั้งปู่เด้อส่งเสริม ให้ลูกหลายๆเนี่ย เอา
ให้ลูกดีๆ ให้ลูกถูกหวยนะเจ้าย่านะ
เดี๋ยวย่าก็บอกปู่ ให้ช่วยเพราะว่าย่าใหญ่กว่าปู่เสมอ
อ่ะ
ใครจะสู้ย่าได้
สาธุ
เราย่าเนาะ บอกปู่เสริมปู่ช่วยลูกช่วยหลานเด้อไปเดี๋ยวต่อไปเราจะไปพระธาตุนางเพ็ญสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เอามาเป็นอีกที่นึง <laughs> ไป มึงนี่นะมีตัวชอบก็ดึงมาเลยเจ๊เอารางวัลที่สองไปรางวัลที่หนึ่งพี่ลงคิวไว้แล้ว
เท่าไหร่จ๊ะ วันไหนก็ได้ครับ
<laughs> พระธาตุนางเพ็ญสมญาที่เขาเรียกกันเลยจริงๆก็คือ ถ้าจะเรียกแบบเบิร์นเลยนะแบบระดับโลกเลยคลีโอพัตราความสวยระดับคลีโอพัตราถึงขนาดที่ว่าท่านต้องยอมปิดชีวิตตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดสงครามสามเมืองขึ้น
สามเมืองจะมาสู่ขอ
สามเมือง จะมาสู่ขอถ้าเมืองนี้ไปอีกสองเมืองมันต้องรบกันแน่รบเมืองที่ได้ไปแน่ๆเพื่อที่จะ แย่งชิงตัวไอ้ท่านมาเป็นของตัวเองไหนๆก็เพื่อหลีกเลี่ยงไอ้สงครามใหญ่ท่านก็เลยโดดลงบ่อน้ำอ่ะปิดชีพตัวเองไปเลยถือว่าเป็น การเสียสละอีกอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
วีรสตรี
เย่ พระธาตุนางเพ็ญซึ่งพระธาตุนางเพ็ญเราจะตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้วครับผมอยู่ที่อำเภอนี้จะมีวัดจากหลักอยู่2วัดคือ1วัดหลวงเพ็ญ2วัดเกาะแก้วที่ว่าใหญ่ๆเลยที่มีแล้วก็ศาลเจ้าปู่ของเราที่เพิ่งพาไปเมื่อกี้เนี่ย เสาหงต้นละ200,000ครับผม
นี่ครับ
ไม่ใช่อันนี้ตามงบอยู่
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
เอาให้เล่นอย่างนั้นเดี๋ยวมันตายหมู่ เล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรนี่เป็นไอ้รูปจำลองเนาะ รูปจำลองเขาเรียกว่ารูปปั้นจำลองอนุสาวรีย์ เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
รูปจำลอง
รูปปั้นจำลอง
อือฮึ
ซึ่ง รูปภาพท่านจริงๆจะ สวยกว่านี้มาก เป็นรูปปั้นจำลอง เอ้ยแม่นางเพชรเด้อ ลูกหลานมาโลดขอให้ลมเย็นลมเย็น อันใดที่มันห่อนก็ให้มันเย็นขึ้นนะครับเด้อไปส่งไม้ต่อครับผม
ให้คนรักคนชอบลูกชอบหลานเด้อ
ฟังนู้น
ปับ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 หัวแตกอยู่ตรงนี้
มันลื่นนะหัวแตกอยู่นะ <laughs> ไป ส่วนพระธาตุที่ท่านอยู่จะเป็นนี่ครับผม สาธุ
Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela.
ท่านก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
Cuando visita a su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita.
นี่จบในน้ำหรือว่าบนสะพาน
โดดลงเลยเหรอ ไม่เอานะมันมีตอ
อืม
ตาเต่งตำตอตาย
อืม
<laughs> ไม่เอา
เดี๋ยวจบตรงนี้เลยก็ได้หนึ่งที
ไปโอเคตัดเข้า หิวลิง
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma. Ratoncito en el club, Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita a su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves, todos, todos. Lunes, martes, ratones.
チャンネル登録お願いね。